มึงลองพูดดิ
สวัสดีครับ
สัตว์แม่งเฮี้ยจริงไอ้เฮี้ยตุ้ยแม่งบินอยู่หลังกูเลยแล้วกูบอกว่าผีผีอยู่ข้างหลังอ่ะไอ้เฮี้ยไอ้เฮี้ยตุ้ยมันหันไม่ได้ปะ
อุ้ยมีผีตุ้ยหลังหลังมึงหลังมึงตุ้ยผี
หันหันได้แต่กูรู้ว่ามึงหมายถึงกูแล้วมึงบอกไม่ผีผีอยู่ข้างหลังมึงอีกทีนึง
เออ ไอ้เหี้ยมันตัวอย่างโยงอ่ะเหี้ยเดี๋ยวถ้ามึงเจอแต่เดี๋ยวกูพาขึ้นไปเหี้ยข้างบนอ่ะตัวโคตร
เลิกแล้ว
กูหันไป
โยงอ่ะไอ้เหี้ย
กูหันไปปล่อยที่ห้อง
ไอ้เหี้ยมันแสดงว่ามันต้องเข้าจุด
เออเออถ่าย
save ทุกคนเว้ยเหี้ย
ถ่ายรูปเท่ๆก่อน
อ๋อมันได้ของเว้ยเนี่ยดูดิกูได้หมวก
หน้าเหมือนเราบอกเลยที่กูอะ
แต่ตามไกด์มาน้องเดี๋ยวไกด์พาทัวร์
ไปดิ
เดี๋ยวเราเปิดรายการดีกว่า
เย้
สวัสดีครับ อาเซโมโรเซฮานาม่า
เฮ้
โคตรซิกมามึงหน้ามึงดิ
เริ่มภารกิจนะครับไปเขาเอเวอเรสต์
เน่ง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 
ไป let's go
กดสตาร์ทตรงนี้
ว่าเราเราพกของที่มันจำเป็นดีกว่าเว้ยเป่าคนนึงก็พอแล้วก็พกอาหารอะ
งั้นกูเอาอันนี้ไป
<laughs> จะแตกกูไปโยนทิ้งข้างบนอะ
ไปรอรอด้วยดีไปอุ้ย
โอ้ยนี่มาถึงเจอสมอเรือว่ะแต่สมอที่ท่าน
เรื่องที่เจ๋งโคตรอยากของ
ฮึบเย็ดลูก
คุณง้อรอเพื่อนด้วยนะครับ
ไอ้วะจับกูได้ไอ้วะ
เฮ้ยจับแล้วดันตูดอยู่
ไม่ถ้าถ้าถ้าพื้นเหลืองๆอะทรายๆอะเรายืนได้เว้ยแต่ถ้าเป็นสีน้ำตาลเรายืนไม่ได้เวลาจะพักอะหาหาจุดที่มันปีนขึ้นเป็นทรายก็ยืนเอา
มันจับยังไงวะ
เออแล้วสรุปคลิกขวาคือไงวะนี่คือมันจับมือกันเหรอ
จับไม่ได้เหรอ อ๋อกดคลิกขวา
เอา
เฮ้ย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 
โอ้ย จับหัวจับหัว
ไม่มันต้องกดมันต้องมันต้องกดพร้อมกันไม่ใช่เหรอสองคนน่ะใช่ปะน่าขึ้นฝั่งซ้ายน่าจะง่ายสุดเมื่อกี้ที่กูขึ้นน่ะ
ไป
มืดแล้วอ่ะ
ขึ้นมาอีกหน่อยกระโดดกระโดดกดชิปกดชิปถึงละ
ไม่
ชัวร์สุด
ไม่มันมีจุดพักตรงนี้จุดหนึ่งเนี่ยเห็นปะเนี่ยตรงสีเหลืองๆอ่ะเราก็พักเอา เอามานาก่อนแป๊บนึงหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ไปถึงจุดเหลืองๆอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไอ้เหี้ยทีแม่งจับกูมาด้วยสัตว์เอ้ย
กูว่าแรนดอม
แต่น้องนี่จังไรจัดเลยอะ โอ้โห
ตามมาตามมา
เชี่ยแม่งเขีย
กระโดดกระโดดข้ามกระโดดข้ามเชือกนะ ทำไมหมอกมันขึ้นเร็วจังวะปกติมันหมอกมันดรอป
ต้องอย่าเลื่อนนะเว้ย เลื่อนแล้วตายเลยนะเนี่ย
ไอ้ทีมจะมาไงอ่ะ
สรุปไปทีไม่ตายเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสะพาน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยสะพานขาดจริงสะพานขาดจริง
เฮ้ยเฮ้ย
สะพานขาดจริง
เฮ้ย เฮ้ย
แล้วดูหน้ายี่แข็ง
ไอ้กูนึกว่ายี่ทีมพูดเล่นไอ้สัตว์
หายปะ
อุ้ย กูเจอยาบ้าว่ะ
โอ้ย ไอ้เหี้ยเลือดกูเหลือน้อยแล้วไอ้ไอ้เนี่ยหลอดหลอดพลังงานกูเหลือน้อย
กูมีแล้วไม่ยาบ้าเอาดิ
อืม
เอ้ยกูไปกูขึ้นไม่ได้กู
เนี่ยเฮ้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 ย พักก่อนพักก่อนถ้าไม่มีแรงอ่ะไอ้ตัวเดี๋ยวอาหารตกไอ้เหี้ย
โยนไปเลย
โยนได้ปะ
โยนไปเลย
นั่นไง
<coughs> ลงไปแล้ว
กูบอกแล้วเดี๋ยวอาหารตกไอ้สัตว์ใส่ขึ้นมาใส่ให้มันขึ้นเห็นสีเหลืองๆแล้วก็กระโดดอีกทีเดียวอ่ะ จับจับมือจับมือจับมือ โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย เออนี่จ่ายกินอันนี้ยาบ้าจ่าย
ใช้ได้ปะ
ยาบ้าด้วยแต่มึงต้องรีบปีนด้วยมันข้างจัดเลยนะกูบอกให้ เฮ้ยจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
ไอ้เหี้ย
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วมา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  มันใช่จุด save ปะวะเฮียสรุป
น่าจะใช่
ทำไมไฟไม่เห็นขึ้นเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่อะลอยทีมต้องลอยทีม
รอย ไอทีมใช่ปะกูว่าแล้วไอ้ทีมกดตายดิไม่ต้องให้ทีมตายไม่งั้นเรา save ไม่ได้นะเว้ยกูเนี่ย
ไอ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 ทีไอทีมไอทีมตายแล้วไอทีมตายแล้ว
ไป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 
กดเลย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 กดได้กดได้
เออ เฮีย
พีค
อุ้ย
นี่เชี่ยอะไรอ่ะประตูมิติ
เหี้ย ไอ้นี่
มาเหรอ
คอนมิกเฮอร์เลอร์โอ้
มาแล ว
ย
episode สองมาแล้ว day two day two โอ้เฮียโคตรเวอร์อะ
แล้วกูอ่ะ ไอทีมเกิดปะ
เกิดปะ
เกิด
เอ
เกิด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 เฮ้ย
อไอ้สัตว์ จบ อุ้ยสัตว์
ว่าว่าวัดอะไรที่ที่งอเจอผีมาในงอ
ต้องลง อุ้มกันไว้นะเดี๋ยวหลง
อ่าขึ้นอะไร เฮ้ยมันโหนเถาวัลย์ได้นี่ใช่ปะนั่นน่ะคนน่ะ
เฮ้ยได้ไง
พวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
แล้วเหยียบเป็นอะไรปะโอ้
บอกนี่ไงไอ้สัตว์
เพ่งผีได้ดิ
ไหนโม่ไปไหนอะหายอีกแล้วเหรอ
นั่นไงไต่เถาวัลย์อยู่ไหมเหรอเมื่อกี้กูเห็นอยู่
<laughs>
ทางมันน่ากลัวว่ะเฮีย เป็นลิงเลยเฮีย
เฮ้ย
ไม่เราต้องเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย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 อะไรอะ
กล้วยแน่เลยกูว่าต้องเราต้องขึ้นเราต้องขึ้นไปทางนู้นว่ะเห็นปะที่กู mark อ่ะ
เออนี่นี่เออมาได้ได้
ไหนไอ้ทีมวะ
นี่ทีมอยู่ข้างล่าง มองลงไปดิมองลงไปดิ
เอ้ามันตายเหรอ ใช่ป่ะทีมตาย
ไอ้ตุ้ยดูไอ้ตุ้ยดู
โอ้ ห่วยเฮีย
ดูข้างล่างดิ
ไอ้เหี้ยทีมตายตายโคตรติ่มเลยเฮีย
ไม่ติดที่ก็หมดเลย
เราต้องออกจากจุดนี้ป่ะวะหรือมันรอมัน
โอ้โหเชือกใช้ได้หมดเลยแต่ตัวอี
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเถาวัลย์เนี้ยตามกูมา เหี้ยตกไปตายแล้วเนี่ยทำมาเล่นไป
ถ้ามันเริ่มง่ายทำไมมึงไม่ตกไปตายแล้วมันเริ่มใหม่พร้อมกูวะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไปเลย
เฮ้ย เฮ้ยจ้า
เฮ้ยอย่าบังดิ ไปตายคนเดียวดิเฮีย
ต้องจัดไม่ได้
ดูแม่งดิไอ้สัส
ได้ไม่อยู่กับกู
แต่ทางนู้นของของน่าจะดีนะ
ได้ไม่อยู่กับกู ได้
เราต้องไปทางไหนต่อวะ
ได้ไม่อยู่กับกูอย่าบีบคอกูอย่าบีบคอกู
ไป ไปเอาคนอื่นดิ
เฮ้ยตุ้ยมันยังไม่สุกอะนะระวัง
มึงมึงตายเลยนี
เฮ้ยพึ่งต่อยอะน่ะ
้
ไอ้ใจพึ่งหลังพึ่งพึ่ง
ว้าย
เฮ้ยกูขโมยรังมันมาแล้ว อุ้ย
โอ้ย
อยู่พิษ
ไอ้ง้อตายง้อตาย
งอกูมียาถอนพิษงอ
ต้องให้หมอตื่น
เออ ผีร้ายมาแล้วโอ้ยพึ่งพึ่งไอ้ใจพึ่ง ทำไมรู้ได้ไงว่าเป็นยาถอนพิษวะมีใครกินอีกวะไอ้ตุ้ยอะ
ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว
จ่ายน้ำขึ้นเถาวัลย์เส้นนี้ เออซื้อเส้นนั้นก็ได้
กูมาแล้วตุ้ยตุ้ยกูมาแล้วตุ้ย
หรือเราจะรอทีมทำไมเรายิ่งมามันยิ่งแบบไม่เจอทางที่แบบว่าใจนี่เลยวะสายตามขึ้นมาบนต้นไม้เห็นปะกูอยู่บนต้นไม้นี้แล้ว
ไหนวะ
เนี่ยบนหัวเนี่ยต้นไม้เขียวๆเนี่ยขึ้นมาเลยเห็นปะ
แล้ว
เห็นตัวกูปะ
แล้วมันขึ้นไปอันบนสุดได้ไงวะ
เอาขึ้นมาเลยเดี๋ยวไปเดินขึ้นมาเอง
ขึ้นมาแล้ว
ไม่แล้วเราจะไปยังไงอ่ะมันไปไม่ได้นะเว้ยใจแรงไม่พอมันยาวเกินต่อวันอ่ะ
มึงเดินไปฝั่งนู้นหรือเปล่า
นั่นแหละเราไปไม่พอแรงเราไม่ถึง
ใช่เนี่ยเดี๋ยวเข้าไปในถ้ำเนี่ย
ไหน
เออในถ้ำแม่งดูแบบว่าน่านี่สุดแหละ
ทางเนี้ยเถาวันอันหนึ่ง
ทางนั้นมาเข้ารูไงเข้าถ้ำไง
จะแข่งตาย
เฮ้ยหมอกเฮ้ยหมอกมันไล่มาใช่หมอกมันไล่มา
ต้องขึ้นเหรอถ้างั้นต้องขึ้นอย่างเดียวละ
ไม่ได้ว่ะยังไงก็ตายว่ะไม่ทันอ่ะ
นี่ไงฝั่งนี้ไงเนี่ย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 
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ถึง ตาย ตายเหมือนกันนะ